โอ้สวัสดีครับ เอ๊ะอาจารย์ไก่ส่งนั้นมาให้แล้วเนี่ย ส่งกล้วยไม้ ตระกูลเอื้อง โอ้หลายหลายตระกูลครับ คนบอกผมอยู่หลายตระกูลผมจำไม่ได้ กองนี้ กำลังจะเปิดเบิ้ง กำลังจะเปิดเบิ้งพร้อมกัน กองใหญ่เลยเด้อ เนี่ย ตามไก่อูส่งมาให้ รุ่นรุ่นรุ่น กล้วยไม้จากอาจารย์ไก่อู ไก่จะอยู่เสีย แหวนเพิ่น แหวนก็ไปเขียนชื่อบอกครับนะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยเพิ่นบอกผมผมแหวนเลยนะ อะไรนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้ผมเป็นชิ้นเป็นชิ้น ผมแขวนเลยว่าซั่นเด้อ หนึ่ง โอ้ยจานไก่คือบ่บอกนั่นนี่เสียเนี่ย ไก่สุไม่
กล้วยไม้
เออ พร้อมแขวนเลย คุยกันในย่ามเมาบอกซื้อในย่ามเมาผมไม่ได้จำได้ โอ้ยโคตรงามเลยเพื่อน เออ
ต้องให้เป็นตุ่มไปนั่นหนู
บอกแล้วเอามาแขวนโดยตรงนี้นี่
ให้เป็นตุ่มขึ้นแล้วก็เอาตัดไม้ ไม้ไผ่แล้วจะแก้มาจากเอาตุ่มหน่อย
นี่แล้ว โอ้ยเอื้อนเลยเนี่ยเพื่อน
หลายก็อยู่เด้แค่กว่าจริง
จานไก่คือบ่บอกซื้อมานำแน่ มึงก็รู้ว่ากูปึกอยู่เนาะเพื่อน โอ้ช้ำไปนิดนึงเพื่อนรุดแน่บ่รุดแน่ น่าจะเป็นตระกูลตระกูลเอื้องนะครับผมอันนี้ผมมั่วเอาเลยครับเด้อ
มันอยากมาเอาหอยรอด
ผมมั่วเอาเด้อ
มาจะมี
ว้ยกองบักใหญ่เลยนะ
เพื่อนเสีย
บ่นี่หน้าบ้านนี่แหละ
ต้นไม้มันมีมันมีต้นไม้
ขอบคุณหลายๆครับเพื่อน อันนี้ดอกยังบอก ผมก็ไม่รู้ว่าตระกูลอย่างคือกัน มันจะเป็นช้างนะ ใช่ไหมพี่ไก่ โอ้ความลงถังโอ้เสียดายเด้ตัวนี้ เดี๋ยวผมแขวนไปใส่เนาะ แขวนไปหัวบ้านแต่ความว่านี่อย่าไป ง่ายดี เรื่องผมแขวนไปหัวบ้านแต่ความมันเลย โอ้หักเงาเลย ฝากไปชั่วข้าว ฝากไปชั่วข้าวครับ ผมผมจะแขวนในแท่งนี้กัน หก หกบ้านคนสวด นี่นี่คุ้นๆมากเลยน่าจะเป็นตระกูลช่างเลย บ้านผมมีอยู่ อันนี้น่าจะเป็นตระกูลช่างดูดอก ใช่ไหมจางไก่ โอ้ยบ่ติดซื้อมานำเด้อเว้ย ยังงูอยู่ ดอกสวยๆครับ ตระกูลช้างโอ้แบบนี้แม่เลย โอ้นี่ผมเป็นตาลุง เสานั่นใช่ไหม ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ฝากไว้นี่ก่อน โอ้บริเตรียมตัวหาหมองลงไว้เลยครับเพื่อน อันนี้ยังไงเนี่ย อันนี้ให้มันเลี้ยงเรา โอ้ย ขาดไปนิดนึงช้ำช้ำ มันเป็นยัง เหี่ยวแล้ว ผมต้องรีบ เอาลง เนี่ย อืม อันนี้ใบใบผมบ่คุ้นเลยนะ นี่ใบผมบ่คุ้นเลย ผมไม่คุ้นมาก ฝากไว้นี่ก่อน อย่าอย่า อย่า บัวก็ไม่ได้ชมเรายังมาทำไร อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่ กล้วยไม้ อันนี้ก็ยังไม่มีดอกนะครับ อ๋อไม่แย่งอุดมสมบูรณ์ ไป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 ก่อน ไปใช้กับไปไป ไป ไปนั่งกับไปไป ต้องหลับไปไม่มากวน พูดลั่งกว่าไง คือพวกนี้ พร้อมจะออกดอกนะครับจานไก่เป็นไห่มาเลี้ยง เป็นแล้วผมมักกล้วยไม้ก็เพิ่นนั่นแหละ เพีย โอ้จะมันยัง สวยงามเลย โอ้สวยงาม มันแค่ซื้อให้คน ฝากไว้ที่ก่อน ฝากไว้รั้วบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ เรื่องสุดท้ายละ อันนี้ก็ไม่มีดอก มีดอกมาต้นเดียว นอกนั้นให้มาเลี้ยงเหรอ นี่ครับ สวยงามทุกต้นแต่ยังไม่มีดอก ฝากไว้นี่แหละ ผมไม่ต้องแขวนไว้หน้าบ้านแล้วเนี่ย ผมมีดอกสองต้น น่าจะเป็นต้นเอื้องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ ช้าง นะครับ ขอบคุณอาจารย์ไก่นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะ นี่แหละ ผมต้องแขวนไว้หน้าบ้านอยู่ละ ไปซอมากินกาแฟ เนี่ยผมจะแขวนไว้หน้าบ้านตรงนี้แหละเนี่ย นี่ที่ด่านบ้านเนี่ย ตื่นเช้ามากินกาแฟก็จะ เชิญเชิญชื่นชมเพื่อนนะ ขอบคุณหลายๆนะเพื่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ใจครับ